วันนี้เราจะพาทุกท่านนั่งรถจากในตัวเมืองเชียงใหม่มาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ชมวิวเขาที่สลับซับซ้อนและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มายังอำเภอเล็กๆทางตอนเหนือของเชียงใหม่ที่มีชื่อว่าชัยปราการ อำเภอชัยปราการเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอฝาง ก่อนจะแยกพื้นที่ สี่ ตำบลเป็นกิ่งอำเภอ และยกระดับเป็นอำเภอชัยปราการอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอำเภอชัยปราการมีประชากรประมาณ ห้าหมื่น คน มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ทั้งชาวลาหู่ ชาวปกากยอ ชาวลีซู ชาวจีน ชาวไทยใหญ่
กว่า สามสิบสอง ปีที่โรงพยาบาลไชยปราการได้เปิดดำเนินการในฐานะโรงพยาบาลชุมชนของอำเภอไชยปราการ นับเป็นทศวรรษที่สี่ที่เรามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีคุณภาพ ประชาชนสุขภาพดี ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง ผ่านภารกิจทั้งสี่ด้าน ได้แก่ เสริมสร้างความเข้มแข็งทางสุขภาพในชุมชนร่วมกับภาคีเครือข่าย บริการด้วยหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์และมุ่งหวังความปลอดภัยทั้งผู้ให้และผู้รับบริการ พัฒนาคุณภาพมาตรฐานบริการอย่างต่อเนื่อง และบริหารจัดการโรงพยาบาลสู่องค์กรที่มีมาตรฐาน แม้เราจะมีข้อจำกัดในด้านทรัพยากรของโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก แต่เรามีโอกาสที่จะใช้ความคล่องตัวหรือ Agility ที่เป็นจุดแข็งของเราในการสร้างความแตกต่าง และพัฒนาบริการให้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยขนาดองค์กรที่ไม่ใหญ่ เราจึงสามารถปรับเปลี่ยน วางแผน ลงมือทำได้อย่างฉับไว ไม่ว่าจะเป็นการนำนวัตกรรมมาใช้ การตอบสนองต่อความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไป หรือการสร้างความร่วมมือที่คล่องตัว โรงพยาบาลชุมชนของเราพร้อมที่จะแสดงให้เห็นถึงพลังของการบริหารจัดการที่ Agile เพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพในชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้น โรงพยาบาลไชยปราการ มีความเชื่อมั่นในการผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมและนวัตกรรมสมัยใหม่ จึงได้มุ่งเน้นการดูแลประชาชนด้วยการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันเพื่อสุขภาพองค์รวมที่ยั่งยืน
ปัจจุบันกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลไชยปราการ เปิดให้บริการในรูปแบบ One Stop Service ครบทั้ง สี่ สาขา
เวชกรรมไทย ดำเนินงานในส่วนของการตรวจรักษาโรค ควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบัน โดยใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทย เภสัชกรรมไทย เรามีการใช้ยาสมุนไพร ทั้งยาเดี่ยวและยาตำรับ มากกว่า สามสิบสอง รายการ เพื่อใช้สำหรับผู้ป่วย และนอกจากนี้ ยังมีการนำวัตถุดิบสมุนไพรจากชุมชน นำมาผลิตยาสำหรับการใช้ในหน่วยบริการ การผดุงครรภ์ไทย เราได้เปิดให้บริการตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอด พร้อมให้คำปรึกษาสตรีที่มีบุตรยาก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ หัตถเวชไทย การให้บริการด้านการนวดเพื่อการรักษา เน้นบูรณาการร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน และทำการรักษาแบบองค์รวม และนอกจากนี้ เรายังมีการนำภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้าน มาใช้ในการดูแลรักษา อาทิ การบ่งต้อด้วยหนามหวาย การใช้ศาสตร์ชนชาติพันธุ์ ในการรักษาผู้ป่วยโรคไมเกรนอีกด้วย
เปิ้นก็แนะนำมาบอกว่ามาบ่งต้อ มาบ่งต้อ เพราะว่าในครอบครัวเปิ้นเคยทำแล้วประสบผลสำเร็จผลการรักษาที่ได้มาเนี่ยนะคะ มันก็ดีขึ้นนะใจน้ำตาที่มันเคยมีเยอะที่มันแสบๆตาเนี่ยนะคะมันก็เบาลง ความประทับใจที่ชอบที่สุดเลยนะคะคือบรรยากาศ บรรยากาศที่เย็นสบาย มาตรงบ่เคยไปโรงพยาบาลแล้วมีความสุข ตรงนี้มีความสุขที่สุดเลยเจ้าหน้าที่บุคลากร ให้ความเป็นกันเองมาก มาเมื่อใดล่ะโอ้โหกลับบ้าน ม่วน
เรามีความจำเป็นที่ต้องบูรณาการร่วมกับทีมสหวิชาชีพ และเครือข่ายชุมชน ทั้งการติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วยระยะกลาง Intermediate Care ระยะยาว Long Term Care รวมถึงระยะสุดท้าย Palliative Care การออกหน่วยแพทย์แผนไทยเคลื่อนที่ การให้สุขศึกษาหญิงตั้งครรภ์ ผู้ป่วยยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดในมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลชัยปราการ กิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในผู้ป่วย เอ็น ซี ดี การบริการการแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซีน โดยใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหาการเข้าถึงระบบบริการด้านยาสมุนไพร ของประชาชนในพื้นที่ผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม โดยเฉพาะในกลุ่มโรคตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาได้สะดวก และส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรได้อย่างปลอดภัย รวมถึงการจัดส่งยาผ่าน Health Rider ที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วย ไม่จำเป็นต้องเดินทางมารอที่โรงพยาบาล การพัฒนาระบบการให้บริการทำให้ผลการดำเนินงานด้านการแพทย์แผนไทยเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี ทำให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตัวชี้วัดที่วางไว้ อีกทั้งการดำเนินงานด้านยาสมุนไพร โรงพยาบาลไชยปราการมีการใช้ยาสมุนไพรติดอันดับหนึ่งในสามของจังหวัดเชียงใหม่ จากปัญหาการดูแลผู้ป่วยเรื้อรังต่อเนื่องของพื้นที่ พบว่าผู้ป่วยหลายรายไม่สามารถมาตามนัดเพื่อการบำบัดฟื้นฟูได้ เนื่องจากญาติผู้ดูแลต้องใช้เวลาในการพาผู้ป่วยมาโรงพยาบาล และรอผู้ป่วยรับการรักษาจนแล้วเสร็จ จากสภาพปัญหาในการติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วย Intermediate Care พบว่าผู้ป่วยมีข้อจำกัดในการเข้ามารับบริการอย่างต่อเนื่อง กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ แพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัด ได้พัฒนาระบบบริการการดูแลผู้ป่วยด้วยโปรแกรม One Day Rehab Package ด้วยการจัดการฟื้นฟูแบบเต็มวัน อีกทั้งยังมีประสานงานร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่น ในการจัดรถรับส่งผู้ป่วย เพื่อเข้ามารับบริการตามตารางเวลาที่นัดหมายไว้ ญาติสามารถไปทำธุระส่วนตัวระหว่างที่ผู้ป่วยรับการรักษา
กำเดียวฝากแม่ไว้ที่นี่กำนะครับ เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อน พอดีบัตรประชาชนหมด
ได้เจ้า บึดเมื่อแลงก่อนมาฮับคุณยายก็ได้เจ้า
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พบว่าผู้ป่วยและญาติมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก ผู้ป่วยมีอาการปวดลดลง หลายรายสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ รวมไปถึงการมีส่วนร่วมของเครือข่ายที่สามารถเข้ามามีบทบาทในการรับส่งผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงระบบบริการได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ผมนายวันเฉลิมบัวเขียนคนไข้โรงพยาบาลชัยปราการครับ ได้มารับการรักษาเนื่องจาก ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกครับ หลังจากได้รับการผ่าตัดแล้ว มีอาการคือ กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ ไม่สามารถที่จะเดินได้ครับ หลังจากได้รับการรักษามาประมาณสามเดือนครับ ตอนนี้ร่างกายรู้สึกว่าดีขึ้นครับ เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ เริ่มเดินได้บ้างแล้วครับ หวังว่าอีกไม่นานคงจะหายเป็นปกติครับผม
大家好，我叫鲁发慧。今天我带我的爸爸到恰巴冈的医院做复健。我的爸爸是坐骨神经痛，到这边治疗，医生们医治得很好，用电按摩加上泰式按摩，所以我爸爸康复得很好。谢谢医生们的照顾。
จากการดำเนินงานนวัตกรรม One Day Rehab Package ในผู้ป่วย ไอ เอ็ม ซี กลุ่มกระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาท จำนวน แปด เดือนที่ผ่านมา เรามีจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้ง โดยมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่มีคะแนน Barthel Index เพิ่มขึ้นจำนวน สามสิบเอ็ด คน และผู้ป่วยกระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทที่มีอาการปวดลดลงมากกว่า สอง ระดับ จำนวน เจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง ของผู้มารับบริการ จากการดำเนินงานดังกล่าวที่เราได้พัฒนาระบบบริการในรูปแบบ One Day Rehab Package ที่ทำให้ผู้ป่วยและญาติมีความพึงพอใจในการเข้ามารับบริการ รวมถึงสามารถนำไปต่อยอดและขยายผลให้กับโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ และนอกจากนี้ยังมีการขยายผลในระดับเขตสุขภาพที่หนึ่งต่อไป
โรงพยาบาลไชยปราการให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบบริการด้านสุขภาพที่ครอบคลุมและเข้าถึงประชาชนอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะการบูรณาการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเข้ากับการแพทย์แผนปัจจุบัน เพื่อสร้างรูปแบบการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่มีประสิทธิภาพ โดยเน้นการดูแลสุขภาพอย่างครอบคลุม ทั้งทางกาย ทางใจ และสภาพแวดล้อม มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มการเข้าถึงระบบบริการ รวมถึงยาสมุนไพร โดยเฉพาะในผู้ที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทาง โรงพยาบาลไชยปราการยังคงเดินหน้าดำเนินงานด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกต่อไป ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนตามวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาล
The next C P K signifies our evolution. A hospital that's not just only a place of treatment, but a proactive partner in building healthier Chai Prakan.
This means strengthening our bonds with the community, understanding their unique needs, and deliver care that is both accessible and sustainable.